เป็นเวลากว่า สี่ ฤดูกาลแล้วที่ยูเวนตุสไม่ได้มีถ้วยสกูเดโตมาประดับในคอลเลกชันยิ่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา พวกเขานั้นจบฤดูกาลที่อันดับ เจ็ด เนื่องจากโดนตัดแต้มจากกรณีปลอมแปลงตัวเลขซื้อขาย หลุดพื้นที่การได้ไปเล่นในศึกยุโรปทั้งยูฟ่าและยูโรปาลีกคงถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้สโมสรนี้กลับมาคว้าแชมป์ได้อีกครั้ง ย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ได้มีนักเตะเยาวชนชุด ยู สิบเก้า ที่โชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างแพรวพราวอย่างมากในการแข่งขัน นักเตะรายนี้มาพร้อมกับการจบสกอร์ที่รุนแรง ทักษะการเลี้ยงบอลที่ดีเยี่ยม รวมถึง passion ที่เต็มเปี่ยมทุกครั้งที่ลงเล่น เขาผู้นี้คือ สเตฟาน ซาลาโมเน่ กองหน้าลูกครึ่งไทยอิตาลี วัย สิบหก ปีที่อาเดกีนั้นได้จับตามองมาโดยตลอด จนในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เขาก็ได้รับสัญญาให้ลงเล่นกับชุดใหญ่จนได้ การมาของเขาเป็นที่ฮือฮาในวงการฟุตบอลไปอย่างมาก เพราะนี่ถือเป็นผู้เล่นสัญชาติไทยไม่กี่คนที่จะได้มาโลดแล่นในลีกยุโรป และนี่ถือเป็นก้าวสำคัญของนักเตะไทยอย่างแท้จริง ยูเวนตุสของอาเดกีมาพร้อมกับแผนการเล่น สาม ห้า สอง ด้วยแผนการเล่นที่มีหน้าคู่ จึงส่งผลให้พี่สเตฟานจะได้มีโอกาสลงเล่นมากขึ้นอย่างแน่นอน แต่เขาก็ต้องแข่งขันกับบรรดากองหน้าในทีมอย่างมอยเซ่คีน วลาฮูวิช และอาคาริอุสมิลิกเพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงให้จงได้ ยูเวนตุสได้เข้าร่วมศึกพรีซีซั่นโดยในเกมแรกนี้ พวกเขาจะได้พบกับอดีตยอดทีมจากอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด พี่สเตฟานจะต้องเล่นในนาทีที่ หกสิบสอง แทนมิลิก ซึ่งในตอนนี้ยูเวนตุสมีสกอร์นำอยู่ที่ หนึ่งต่อศูนย์ มาดูกันว่าสเตฟานจะสามารถทำประตูแรกในทีมชุดใหญ่ได้หรือไม่ พี่สเตฟานได้จังหวะการบุกเข้าไปในกรอบเขตโทษครั้งแรกจากการส่งของแมคเคนนี่ เขาพยายามใช้ทักษะในการหลบกองหลัง แต่วารานยังคงสกัดการเล่นของเขาไว้ได้ ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้มีโอกาสสวนกลับ พวกเขาลำเลียงบอลขึ้นมาอย่างช้าๆ และฮอยลุนส่งบอลให้กับเมสันเมาส์สับไกยิง แต่วอยเซกเชสนี่ยังบินปัดลูกยิงนี้ไว้ได้ ในนาทีที่ เจ็ดสิบ เคียซ่าลากเลื้อยขึ้นมาจากฝั่งซ้าย ก่อนที่จะส่งบอลให้พี่สเตฟานที่เติมขึ้นมา และก็เป็นอีกครั้งที่เขาพยายามโชว์ทักษะ แต่ก็โดนวารานสกัดบอลออกไปได้ หลายต่อหลายครั้งที่พี่สเตฟานได้บอล แต่ก็เสียบอลไปง่ายๆ ดูเหมือนเขาอาจจะยังประหม่า หรือยังไม่คุ้นชินกับการแข่งขันที่เข้มข้นมากขึ้น มากกว่าตอนที่อยู่กับทีมเยาวชน แต่เขานั้นก็จะไม่ยอมแพ้ที่จะเบิกสกอร์แรกของตัวเองให้จงได้ ในนาทีที่ แปดสิบห้า โลคาเตลลี่สามารถสกัดบอลจากลีเดเลฟได้ที่กลางสนาม ก่อนที่เขาจะส่งบอลต่อให้ยิลดิส พี่สเตฟานรับบอลจากยิลดิสและพาบอลขึ้นไปที่หน้ากรอบเขตโทษ และเขาก็ยิงด้วยเท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัด แต่โอนาน่านั้นกลับเซฟลูกยิงนี้ไม่ได้เสียอย่างนั้น และพี่สเตฟานสามารถเบิกสกอร์แรกของตัวเองได้สำเร็จ แต่ก่อนที่เกมนี้จะจบลง แมนยูไนเต็ดได้ลูกฟรีคิกที่อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย บรูโน่ เฟอร์นันเดส เปิดบอลเข้าไปก่อนที่เบรเมอร์จะมงออกไปได้ แต่ดูเหมือนว่าบอลจะไปโดนมือของพี่สเตฟาน เพราะกรรมการนั้นวิ่งเข้ามาเป่าจุดโทษโดยทันที กัปตันบรูโน่จะเป็นผู้สังหารจุดโทษให้ยูไนเต็ด แต่ลูกโดดยิง signature ของเขานั้นกลับโดนเชสนี่อ่านทางได้ และเกมก็จบลงด้วยชัยชนะของยูเวนตุสในที่สุด ด้วยฟอร์มการเล่นที่เรียกได้ว่าดูดีในเกมแรก อาเลกรีจึงไว้ใจให้พี่สเตฟานเป็นตัวจริงในเกมที่สอง กับการพบกันกับฟูแล่ม มาดูกันว่าเขาจะยังคงทำผลงานได้ดี กับโอกาสในการลงตัวจริงเป็นครั้งแรกนี้หรือไม่ เกมเริ่มด้วยการเขี่ยบอลของยูเวนตุส พวกเขาก็ค่อยขึ้นเกมบุกจากการเล่นสั้น ก่อนที่สเตฟานจะวิ่งทะลุช่องขึ้นมาและได้ดวลกับผู้รักษาประตู แต่ลูกยิงของเขานั้นกลับหลุดเสาไปอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากนั้นฟูลแลมก็สร้างสรรค์เกมบุกขึ้นมาได้อย่างน่ากลัว และเกือบจะทำสกอร์ได้อีกด้วย ส่งผลให้พี่สเตฟานนั้นต้องยืนเหงารอบอลไปเกือบจะตลอดทั้งครึ่งแรก เรียกได้ว่าฟูลแลมนั้นทำได้ดีเลยทีเดียว ในนาทีที่ สามสิบแปด ฟูลแลมได้โอกาสเปิดลูกเตะมุมโดยอันเดรสเปเรล่า พี่สเตฟานพยายามจะหม่งเคลียร์แต่เหมือนศอกของเขานั้นไปโดนศีรษะของแบสซี่ จนกรรมการต้องวิ่งเข้ามาเป่าจุดโทษอีกครั้ง และในคราวนี้ ราอูจิเมเนส ก็สามารถยิงลูกนี้เข้าไปได้อย่างสบายๆ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ทีมเสียจุดโทษเพราะพี่สเตฟาน และครึ่งแรกก็จบลงด้วยผลสกอร์ที่ไม่ค่อยน่าพอใจสักเท่าไหร่ ในครึ่งหลังนี้พี่สเตฟานของเราจะต้องทุ่มเทเป็นอย่างมากเพื่อชดใช้กับจังหวะจุดโทษที่เขาเป็นต้นเหตุให้ทีมเสียประตู เขาพยายามหาช่องเพื่อจะได้สร้างโอกาสบุกให้กับทีมได้มากขึ้น จนในนาทีที่ ห้าสิบเอ็ด เบรเมอร์จ่ายไปในพื้นที่ว่างทางฝั่งขวา และพี่สเตฟานของเราก็กระชากด้วยสปีดทั้งหมดที่มี และใช้ทักษะในการยกหลบกองหลังเข้ามาตรงกลาง ก่อนที่จะโดนเสียบที่เส้นเกือบจะเข้าไปในกรอบเขตโทษ จนได้ลูกฟรีคิกจนได้ คอสติกได้รับหน้าที่เป็นผู้ยิงฟรีคิกนี้ เขายิงด้วยเท้าซ้ายข้างถนัด ก่อนที่บอลจะพุ่งไปชนเสา กระดอนมาเข้าทางของมาริโน โดดสับไกลยิงเข้าไป พายูเวนตุสกลับคืนสู่เกมจนได้ หลังจากประตูตีเสมอ ทั้งสองทีมทำเกมบุกใส่กันอย่างสุดดุเดือด หวังจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้จงได้ พี่สเตฟานเองก็มีจังหวะในการเล่นในกรอบเขตโทษอยู่หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้กดสกอร์ได้เลย และเกมนี้ก็จบลงด้วยผลเสมอ ในเกมสุดท้ายของพรีซีซั่น พวกเขาจะได้เจอกับทีมจากอังกฤษอีกครั้ง นั่นคือหมาป่า วูฟแฮมตัน วันเดอเรอร์ส ที่ในเกมนี้พี่สเตฟานของเราสามารถทำแอสซิสต์ได้ถึงสองแอสซิสต์ก่อนที่จะกดด้วยตัวเองในครึ่งหลังไปอีกหนึ่งลูก พาทีมม้าลายกระทืบหมาป่ากลับเกาะอังกฤษไปได้ที่ สามประตูต่อศูนย์ และแล้ววันเปิดฤดูกาลซีเรียอาก็ได้เริ่มต้นขึ้นกับเกมเปิดสนามที่พวกเขาจะได้พบกับอูดิเนเซ่และแน่นอนว่าพี่สเตฟานจะต้องเล่นเป็นตัวจริง แต่ถึงอย่างนั้นสื่อต่างๆและแฟนบอลบางส่วนเริ่มตั้งคำถามว่าอาเลกีจะฝากอนาคตของทีมไว้กับกองหน้าวัย สิบเจ็ด แบบนี้จริงหรือ ก่อนที่เขาจะให้สัมภาษณ์ไปว่า
Why you so confident with this youngster?
I don't know if you guys actually watch football or not, but if you did, you wouldn't be asking questions like this.
เกมเริ่มต้นด้วยการเขี่ยลูกเริ่มเล่นของอูดิเนเซ่ แต่เริ่มเกมมาเพียงหนึ่งนาที พี่สเตฟานก็สามารถสกัดบอลและสร้างจังหวะบุกให้กับยูเวนตุสได้ แต่ก็น่าเสียดายที่พวกเขานั้นยังไม่ได้มีโอกาสจบสกอร์เพราะมีการฟาวล์เกิดขึ้นเสียก่อน อูดิเนเซ่จึงใช้โอกาสนี้ในการทำเกมบุกบ้าง พวกเขาลำเลียงบอลจนได้มาถึงหน้าปากประตูของยูเวนตุส ก่อนที่เปเรยาจะลองยิงลูกนี้ แต่ลูกนี้นั้นมาเลยคานออกไป ยูเวนตุสจึงจะใช้โอกาสนี้ในการทำเกมบุกจากลูกตั้งเตะ เชสนี่ส่งบอลให้ดานิโล ก่อนที่เขาจะส่งบอลเข้ามาที่กลางสนาม จนบอลมาถึงเท้าของพี่สเตฟาน เขาใช้ทักษะในการหลอกล่อตัวประกบเพื่อเปิดที่ว่างให้กับเพื่อนร่วมทีม จนกองหลังหมั่นไส้ แต่ยูเวนตุสนั้นยังคงเก็บบอลจากการสกัดนี้ได้ พี่ฟานจึงใช้ทักษะและความแข็งแกร่งอีกครั้งในการเอาชนะกองหลัง ก่อนที่จะมีโอกาสปั่นด้วยเท้าขวา แต่บอลนั้นมันเฉียดเสาไป พลาดโอกาสขึ้นนำไปอย่างน่าเสียดายแต่พวกเขานั้นก็ยังไม่ลดละความพยายาม ในนาทีที่ ยี่สิบหก ไมเล่สามารถตัดบอลที่กลางสนามได้ และพวกเขาก็ทำเกมบุกใส่อีกครั้ง ก่อนที่บอลจะมาถึงเท้าพี่สเตฟาน และเขาก็ไม่ใช้โอกาสนี้ให้เสียเปล่า ในคราวนี้เขาพลิกตัวและลองปั่นด้วยเท้าขวาอีกครั้ง และในครั้งนี้บอลก็เข้าสู่ก้นตะข่ายตามที่ใจหวังได้สักที ประตูแรกในลีกของพี่สเตฟานได้เริ่มนับหนึ่งแล้วพี่ฟานของเรานั้นมีความมั่นใจมากขึ้นในการยิงประตู และพยายามสร้างโอกาสเพื่อยิงประตูที่สองให้กับทีมให้จงได้ และด้วยความมั่นใจนี้ก็ส่งให้ในนาทีที่ สี่สิบเก้า เขาก็สามารถยิงประตูลูกที่สองให้กับทีมจนได้ จากการจ่ายของมอยเซ่คีน ถึงแม้จะโดนนำถึงสองประตู อูดิเนเซ่ก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะยิงประตูให้กับทีมของตัวเอง พวกเขาก็เกือบจะทำประตูได้จากลูกยิงของเดวิส แต่เชสนี่ก็ยังคงเซฟลูกยิงนี้ไว้ได้ และในจังหวะต่อเนื่องกันนี้เองที่อเล็กซานโดสามารถบล็อกลูกยิงที่เริ่มมาจากการเตะมุมของอูดิเนเซ่ได้ และพวกเขาก็พากันลำเลียงบอลขึ้นไปจนถึงปากประตูของอูดิเนเซ่ โดยเคียซ่าเขานั้นเลือกที่จะส่งบอลให้สเตฟานที่อยู่ด้านหลังได้ลองยิง พี่ฟานกดด้วยซ้ายสุดแรง และบอลมันก็พุ่งผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปจนได้ สเตฟานสามารถทำแฮตทริกได้ในเกมเปิดสนามด้วยอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น ล้มสถิติของตำนานอย่างเดียวเปียโรที่สามารถทำแฮตทริกให้ยูเว่ได้ในวัย ยี่สิบ ปี พาทีมเอาชนะอูดิเนเซ่ขาดลอยที่ สามประตูต่อศูนย์ อนาคตใหม่ของยูเวนตุสได้เริ่มขึ้นแล้ว ด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงแบบนี้ จึงส่งผลให้กองหน้าวัย ยี่สิบเก้า อย่างมิลิก คิดว่าตัวเองนั้นคงต้องหลีกทางให้ดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างพี่สเตฟาน เขาจึงตัดสินใจออกจากทีม และไปค้าแข้งต่อกับเชลซี ก็หวังว่าเขาจะมีเส้นทางอาชีพที่ดีกับสโมสรสิงโตน้ำเงินครามต่อไป พี่สเตฟานของเรานั้นยังโชว์ฟอร์มการเล่นอย่างร้อนแรงไม่หยุด กับเกมที่ยูเวนตุสสามารถเอาชนะเอมโปลีไปได้ สามประตูต่อศูนย์ เขาก็สามารถยิงประตูไปได้ถึง สอง ประตู จากลูกยิงเท้าซ้ายสุดสวยในนาทีที่แปด และลูกยิงเท้าขวาในนาที ยี่สิบเจ็ด แถมยังส่งบอลสวยๆให้กับเคียซ่ากดลูกที่สามให้กับทีม จนได้รับรางวัล Man of the Match ไปครอบครองเลยทีเดียว และในเกมต่อมาถือได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์เมื่อยูเวนตุสจะได้เปิดบ้านรับการมาเยือนพลพรรคอินทรีฟ้าขาวอย่างลาซิโอ เราจะมาดูกันว่าพี่ฟานจะพบกับงานหนักหรือไม่ในวันนี้ เกมเริ่มด้วยการเขี่ยลูกของลาซิโอ พวกเขานั้นครองบอลได้อย่างเหนียวแน่นในช่วงสิบนาทีแรกของเกม จนสามารถสร้างโอกาสบุกได้จากทางฝั่งขวา เมื่อราบิโอส่งบอลให้กับฟิลิเป้ แอนเดอร์สัน ก่อนที่เขาจะส่งให้คาสเตลานอสยิง แต่คุนเด้ยังคงบล็อกลูกยิงนี้ไว้ได้และยูเวนตุสจะใช้จังหวะนี้ในการเล่นเกมสวนกลับ พี่สเตฟานทะลุทะลวงเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนที่ครอสติกจะเปิดบอลเข้าไป แต่เลโนมองยังชิงจังหวะมงเคลียร์ออกไปได้ ยูเวนตุสยังคงบุกใส่อย่างต่อเนื่องอย่างไม่ให้พักหายใจหายคอ พี่ฟานวิ่งไปฉกบอลจากเท้าของกองหลังได้ แต่โพเวเดลนั้นยังวิ่งออกมาเก็บลูกนี้ได้ก่อนที่เขาจะมีโอกาสยิง แต่บอลนั้นมันก็ยังไม่ขาด การเคลียร์ของโนมองยังติดคุนเน่ที่รออยู่ตรงกลางสนาม ก่อนที่จะส่งบอลให้พี่สเตฟานอีกครั้ง เขาโชว์ทักษะเลี้ยงบอลหลบกองหลังได้อย่างน่าทึ่ง ก่อนที่จะส่งให้วลาโฮวิชไหลเข้าไปให้เมริโนยิงประตูเข้าไปจนได้ ลาซิโอเองก็มีโอกาสในการทำเกมบุกใส่ยูเว่บ้าง จากการบุกจากฝั่งขวาเช่นเดิม โดยครั้งนี้ฟิลิเป้เดสันลองปั่นที่หน้ากรอบ แต่ลูกยิงนี้มันง่ายเกินไปสำหรับเชสนี่ ก่อนที่ครึ่งแรกนี้จะจบลงด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังได้เริ่มขึ้นพร้อมกับการบุกจากยูเวนตุส พวกเขาลำเลียงบอลขึ้นมา แต่พี่สเตฟานกลับพลาดท่าโดนเวนซิโนสกัดบอลจากด้านหลังไปจนได้ และในคราวนี้ลาซิโอนั้นจะใช้โอกาสบุกในพื้นที่ตรงกลางบ้าง ซักคันยี่ส่งบอลให้คาสเตลลานอสสับด้วยเท้าซ้าย บอลมันผ่านมือเชสนี่ และมันก็เหินผ่านประตูเข้าไปด้วยเช่นกัน พลาดโอกาสตีเสมอไปเสียได้ แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่ละความพยายามที่จะทำประตูให้ได้ ลาซิโอจะคงขึงบุกใส่หรือไม่พักจนเวลาล่วงเลยไปถึงนาทีที่หกสิบสาม กาติสามารถสกัดบอลจากการบุกครั้งนี้ได้ และจะเป็นคราวของยูเวนตุสบ้างที่จะได้สวนกลับ พี่ฟานฝากบอลให้กับเมริโนก่อนที่เขาจะวิ่งหาพื้นที่ และมารับบอลจากเคียซ่า เขาใช้ท่า heel to ball roll หลบกองหลังลาซิโอจนไปไม่เป็น ก่อนที่จะปั่นด้วยเท้าขวาโค้งเข้าประตูไปได้แบบสุดสวย และมันยังไม่จบเพียงแค่นี้ ในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด แมคเคนนี่ส่งบอลทะลุช่องให้พี่ฟาน ที่ตอนนี้ได้หลดตัวประกบไปเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะเลี้ยงเดี่ยวไปจิ้มด้วยขวานิ่มๆ แต่มันดูเหมือนจะนิ่มเกินไปจนไปติดขาของโพเวเดลซะงั้น ก่อนที่เกมนี้จะจบลง ลาซิโอพยายามสร้างเกมบุกครั้งสุดท้ายของตัวเองให้ได้ แต่ดานิโลสามารถ intercept การจ่ายของคาสเตลลานอสได้ คราวนี้ยูเวนตุสจะได้โอกาสในการเล่น play สุดท้ายนี้ พี่ฟานยิงไซก้อยด้วยเท้าขวา ผ่านมือโพเวเดลเข้าประตู พาม้าลายเอาชนะลาซิโอไปได้ที่ สามประตูต่อศูนย์ จบเกมไปได้อย่างสวยงาม ในตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนักเตะไทยที่ชื่อว่าสเตฟาน ที่ได้ขึ้นเป็นดาวซัลโวของเซเรียอาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยผลงาน เก้า ประตูใน ห้า แมตช์ที่ลงเล่น และนี่มันยังคงเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ฟอร์มของเขาเสมอต้นเสมอปลายตลอดในช่วงต้นฤดูกาล พี่สเตฟานนั้นแทบจะมีส่วนร่วมในทุกประตูของยูเวนตุส จนได้รางวัล Player of the Month ของลีกไปเลยทีเดียว เขานั้นถูกไปเปรียบเทียบกับตำนานของสโมสรมากมาย เพื่อนๆคิดว่าสไตล์การเล่นของพี่ฟานนั้นคล้ายกับนักเตะคนใด สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เวลาได้ล่วงเลยมาถึงเดือนตุลาคม ที่จะทำการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ เขาจะต้องเจอกับคู่แค้นตลอดกาลอย่างเอซีมิลาน ซึ่งก่อนหน้านั้นเราจะต้องพบกับเพื่อนร่วมเมืองอย่างโตริโนในศึกแดร์บี้เดลาโมเล่ เกมเริ่มด้วยการเขี่ยบอลของยูเวนตุส แต่พี่ฟานนั้นทำเสียบอลไปตั้งแต่นาทีแรกของเกม และโตริโนก็ไม่ใช้โอกาสนี้ให้เสียเปล่า พวกเขาใช้เวลาในการตั้งเกมขึ้นมาที่กลางสนาม ก่อนที่โอลิเวอร์จะลองปั่นด้วยเท้าซ้าย แต่เชสนี่นั้นก็ยังคงเซฟลูกนี้ไว้ได้ ในนาทีที่ สิบสาม ยูเวนตุสได้เป็นฝ่ายครองบอล พี่สเตฟานพยายามใช้ทักษะในการเลี้ยงบอลเพื่อหนีกองหลัง แต่มันก็ไม่ง่ายเลยในวันนี้ จนเขาต้องยอมส่งบอลให้กับเพื่อนที่ว่างอยู่ และนี่ก็เป็นโอกาสให้แมคเคนนี่ลองยิงบ้าง แต่ผู้รักษาประตูของโตริโนก็ยังโชว์ฟอร์มเซฟได้เช่นเดียวกัน ในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นอีกครั้งที่ยูเวนตุสได้โอกาสทำเกมบุก วลาโฮวิชส่งบอลให้พี่สเตฟานที่วิ่งเติมขึ้นมาก่อนที่จะลองก้มหน้ายิง แต่ซาโซนอฟยังคงบล็อกลูกยิงนี้ไว้ได้ และยูเว่จะได้โอกาสเตะมุมจากจังหวะนี้ เคียซ่าเปิดบอลโค้งๆเข้ามาให้มาริโน่มง แต่ลิเนตตี้ยังคงช่วยเซฟลูกโหม่งนี้ไปได้อย่างหวุดหวิด และโตริโน่นั้นก็จะใช้โอกาสนี้ในการเล่นเกมสวนกลับด้วยปีกอย่างลาซาโร่ เขาเล็กขึ้นมาที่ฝั่งขวา แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านกองหลังตัวเก่าอย่างอเล็กซานโดได้ และก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกในครึ่งแรก กรรมการเป่านกหวีดพักครึ่ง และทั้งสองทีมยังคงเสมอกันที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยการเขี่ยลูกของโตริโน่ ซานาเบียพยายามฝืนบังบอลจากการเข้าสกัดของนักเตะยูเวนตุส แต่เขานั้นทำได้ไม่ดีพอจนเสียบอลไป เปิดโอกาสให้ยูเว่ทำเกมบุก พวกเขาใช้บอลไม่กี่จังหวะในการบุกครั้งนี้ ก่อนที่พี่ฟานจะใช้ท่า signature หลบกองหลังของโตริโน่และหวดด้วยหลังเท้าสุดแรง พายูเวนตุสขึ้นนำเหนือโตริโน่ไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ หลังจากประตูแรกของเกมได้เกิดขึ้น โตริโน่ก็ต้องเริ่มเล่นเกมบุกให้มากขึ้น พวกเขาเริ่มจากการครองบอลให้นานมากขึ้น และส่งบอลให้รัดกุม จนสามารถลำเลียงบอลขึ้นมาที่ปีกฝั่งซ้ายได้ เขาได้ลองเปิดบอลเข้าไปในกรอบ แต่ก็ยังไม่ผ่านแนวหลังของม้าลายไปได้ พวกเขาพยายามและพยายามอีก แต่มันก็ยังไม่ดีพอที่จะเป็นสกอร์ในวันนี้ ฝั่งยูเวนตุสเองก็อยากจะเพิ่มสกอร์ให้ฝั่งตัวเองเช่นเดียวกัน แต่หลังจากที่โตริโน่เสียประตูแรกไปแล้ว พวกเขาก็เริ่มเล่นกันอย่างรัดกุมมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้เกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของยูเว่ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้น และแล้วศึกดาร์บี้แห่งอิตาลีก็ได้เดินทางมาถึงจนได้ นี่เป็นศึกที่แฟนๆทั้งสองทีมต้องจับตามอง ว่าหากยูเวนตุสชนะจะทิ้งห่างได้ถึงหกแต้มเลยทีเดียว แต่หากว่ามิลานชนะแล้วก็พวกเขาจะตามมาติดๆด้วยสกอร์ที่เท่ากัน แถมพี่สเตฟานของเรานั้นก็ได้เจอกับคู่แข่งที่เขานั้นคาดไม่ถึง